FC ช่องหมอปลานะครับ วันนี้ผมกับป้ารัตนาเนี่ย เราจะมาผูกปลาไหลกันป้า
กูไม่ผูกกับมึงแล้วนะ
อ้าว
เดี๋ยวพี่โนดมาแล้ว
แต่ป้าถือเหยื่อไว้ทำไมนะ
แล้วมึงให้กูถือทำไมล่ะ
อ้าวป้าบอกว่าป้าจะกินเองไหมเหรอ
เฮ้ยกูไม่กินหรอก
นี่ เหยื่อผูกปลาไหลครับเราก็ใช้เขียด นี่เขียด แล้วก็เบ็ดป้าถือเบ็ดไว้ป้าถือไว้
เนี่ยให้ถือนู่นถือนี่ถือนั่นถือนี่ถือนั่นนู่น
ป้าจะถือไหม
ไม่ถือค่ะ
ไม่ถือก็อยู่นี่นะ
เอ้ย
ปล่อยทิ้งนั่งอยู่คนเดียวเลย
ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดมาแอบยิงมาบอกงี้นะ
ทำอะไรก็ทำมาหากินนะโยมไปเหยียบข้าวเขาเจ้าของเขาอยู่นะ
โอ้ย
มานี่เร็ว มานี่
ให้เดินไปที่ไหนอ่ะ
มานี่
มึงนะชีวิตจริงนะ
เรื่องมากเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเหอะนะ
มานี่
พี่โนดรู้แล้วนะจะนำตำรวจมาแอบยิงเยอะๆเลยเขาบอก
ป้ามานี่อย่าลีลาสิครับ
กูเดินไปไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เร็ว
เร็ว โอ้ย
อะไรของป้าเนี่ย
มาพาเดินมาอย่างนี้ทำไมล่ะ
ก็ไปจุงอีกปวดหัวว่ากัด อันนี้
เดินไปไม่ได้แล้วเนี่ย
จงมา จับไว้จับไว้ เรามาลุ้นกันนะว่าหมอปลากับป้ารัตนาจะได้ปลาไหลกี่ตัวย้ำนะเรามาผูกปลาไหลกันมาเดี๋ยวมา
ขอให้คนประเภทนี้ตายหมดทุกคนเลยค่ะ
อ้าวตายหมดแล้วป้าอยู่ใครอ่ะ
เออชีวิตจริงนะพ่อแม่กูยังอยู่นะเจ๊จุกเรื่องหนาด้านในมโนด
ป้ารัตนาเนี่ยมีหน้าที่ ถือเหยื่ออย่างเดียว
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะเลย
นะผมใช้เหยื่อเขียดนะฮะเหยื่อเขียด นี่นะฮะ เดี๋ยวก็ลุ้นกันนะว่า เราจะได้กันกี่ตัว นี่ครับวิธีการผูกแล้วก็ เอาเหยื่อเนี่ยหย่อนไปให้ถึงพื้นดินเลย ย้ำว่าจะต้องให้ถึงพื้นดินนะฮะเพราะว่า ถ้ามาอยู่ข้างบนเนี่ยโอกาสที่งูมันจะเห็นเหยื่อเนี่ยค่อนข้างสูง เนี่ย ก็เอาเหยื่อลงไปข้างล่าง ที่เราต้องใช้ เบ็ดสายยาวเนื่องจากว่า ปลาไหลเนี่ย เขาเรียกว่าขากรรไกร มันอะค่อนข้างที่จะแข็งมากมันสามารถบิดให้เบ็ดหักได้เลยนะถ้าเบ็ดตัวเล็กเนี่ยมันจะง้างเบ็ดออกได้เลยขากรรไกรปลาไหลเนี่ยเหมือนขากรรไกรป้ารัตนาเลย นะ
พระทำโทษไอ้แม่เย็ดกันนี่นะ เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะเลยพระสงฆ์บอก เป็นเกือบ10 คน ถือปืนกันด้วยก็จะตายกันหมด
นี่ โอเคป้า เดี๋ยวดูเขียดก่อน โยโยโยเดี๋ยวดูเขียดก่อน
อ่ะ
ถือไว้เถอะ ป้า ถือแป๊บเดียวด่าเขียดผมตายหามาแล้ว
โอ้โหพูดจาอย่างนี้ก็ตายเร็วนะมึง
ก็ป้าถืออะ
เฮ้ย
เอาตายหา
เดี๋ยวกูจะบอกชีวิตจริงทางบ้านกูหมดเลยนะศักนินลัดดาวาสนาดานัยมโนด
ป้า ขนาดเขียดป้ายังไม่เว้นเลยนะ ฮะ
เย้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ชีวิตจริงที่ให้พี่โนดแอบยิงทุกคนเลยนะ
มาป้ามา
โอ้ยเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
มา ฟอร์ม เอา โยโยโย นี่ฮะเพราะว่า ปรากฏว่าปีนี้ หญ้ามันหนามาก หญ้ามันหนามากเลยโอ้ย หญ้ามันหนานะครับ ป้าไปไหนมา ไปไหนมาป้า
ก็เดินตามมาเนี่ยเอาจุงเรามาทำไมอ่ะ
อ้าวนึกว่าป้าไปไหนมา
เดี๋ยวพี่โนนก็แอบยิงแล้วมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ป้านี่เขาเรียกอะไร
ไม่รู้ไม่เห็นเลย
ปกติเราจะได้เห็นนะว่าเด็กแรกเกิดอ่ะเขาจะใช้เขียดใช้กบตบปากใช่ไหม ป้ารัตนาเนี่ยไม่ต้องตบป้าแกกินเลยกินไม่ได้ป้าอย่ากิน
ก็ไม่กิน
อ๋อนึกว่าป้าจะกิน ป้า แถวบ้านป้าเคยผูกไหม
ไม่เคยเลยนะตำรวจเยอะเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวผูกเบ็ดตำรวจไม่จับ
โอ้ยจริงนะมาหาพี่โนดกันนะทุกวันเขาเข้าเวรเขาก็มาแวะหากันก่อน
ไม่ใช่ป้าผูกเบ็ดตำรวจ
มาถามอาการต่างๆในบ้านเป็นยังไงผมจะแอบยิง
ผูกเบ็ดตำรวจ ไม่จับป้าผูกเบ็ดนะ
นี่แหละมีคนจะแอบยิงนะ
ป้ายิงไม่ได้
ยิงได้
ไม่ได้
พระสงฆ์จัดการแล้ว
เนี่ยก็มือ ล้วงไปป้าเดินไปเลยป้าเดินไปเลย
มาจุงเจ๊มา
ไม่ต้องจูงเดินไปเลย
กูเดินไม่ได้นะ
เดินไปเลย
มึงพูดอย่างนี้นะกูจะสับ
เดินไปเลย
ชีวิตจริงนี่จะบอกทางบ้านหมดเลย
เดินไปเลย ขาเกี่ยวเชือก เดินไปไม่เป็นไรเดินไป
ทำกูกันแบบนี้นะชีวิตจริงจะสวดภาวนาและสับ พระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลยนะ
ป้าเดินเตะเบ็ดหมดแล้ว ป้า เดินลุยเบ็ดหมดแล้ว
เหี้ย
พูดมัน พูดมันลุกพูดมันลุกดูเนี่ยเดินลุยหมดแล้วดู
รวยอะไรล่ะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหมาให้กูมาเดินกันอย่างนี้นะกูชีวิตจริงกูสวดแล้วกูจะสับเลยนะ บ้านเรานะพิธีเต็มบ้านเลยนะศักนินรัตดาวัฒนาดนัยมโนด
ไม่ทำแต่เรื่องป้านะ
มึงไงเนี่ย ทำอย่างนี้ก็จะตายเร็วพระสงฆ์บอก
ป้าผูกดิ
จะจับได้เนี่ย
อันนี้จะให้ป้าตนาเป็นคนผูกผูกเพือกมาป้าผูกดิ ผูกดิ
เจ๊มัดเชือกใช่ไหม
มาเชือกหน่อย
สอนอะไรล่ะเดี๋ยวพี่โนก็แอบยิงนะบอกงี้เลยนะพระสงฆ์พูด
มามัดอันนี้ จะให้ป้าตนามัดเองอันนี้เนี่ยมาเลยเนี่ย มา
มัดไม่ได้หรอก
ลอง
ไม่ลองหรอกนะไม่เป็นเรื่องเลยนะ
เห็นไหม ด่าอย่างเดียวไม่ทำแต่ด่า
โอ้โหยมาใช้กูทำงานอย่างนี้นะชีวิตจริงกูไม่ใช่อย่างนี้เลยนะพระสงฆ์บอก
แล้วชีวิตจริงป้าทำอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวว่าตำรวจก็จะตามมากันเต็มเลยพระสงฆ์บอก
แล้วชีวิตจริงป้าทำอะไรบ้าง
บ้านกูดีทั้งนั้นเลยเจ๊จุกเจ้าหนาดันในมโนด พี่โนดแล้วตำรวจมาที่บ้านกันเยอะทุกวันเลย
ชีวิตจริงไม่ทำอะไรเลย
เดี๋ยวเขารู้เขาบอกเขาจะแอบยิง
โอเคโยเอา
นะ
ป้า ได้เวลากู้ปลาไหลแล้ว เฮ้ยเนี่ยเอาไว้ดีเอาใส่ไว้ดี เนี่ย
ทำกับเราอย่างนี้เนี่ยกูจะบอกตำรวจหมดเลยนะ
ตอนนี้ผมกับป้าตาต้องไปกู้ปลากันแล้วมาป้ามาเงี้ย
น้อง
เดินมาเงี้ยเดินมาเงี้
ดูแลเจ๊ด้วยนะ
ป้าตามไป
ยมือมาเนี้ย มาเงี้ย
พูดอย่างนี้นะชีวิตจริงจะบอกกับทางบ้านหมดเลย
แล้ว ผีดุด้วย
โอ้ยเราสั่นเลยเนี่ยเราเดินไม่ไหวแล้ว
ป้ากลัวผีไหม
ทำอย่างนี้เนี่ยกูจะตาย
แล้วป้าดึงผมทำไม
เนี่ยสั่นเลยนี่จะหงายท้องเนี่ย
ป้าทำไมไม่หงายไปล่ะ
เนี่ยพูดอย่างนี้กูจะบอกพี่ศักดิ์นินเลยนะ
เร็ว
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
มาเตี้ย
โอ้ย ทำกันอย่างนี้นะ เรื่อง โอ้ย
แล้วอยากแดกก็ปลาไหล
ถ้าชีวิตจริงนะกูจะเอาตำรวจมานะ
เรามาลุ้นกันว่าเรามากู้กันเนี่ยจะได้ปลาไหลกี่ตัวเดี๋ยวลงมันต้องเปิดนิดหนึ่งนะเพื่อมันจะสวยไอ้หน้าจะแป๊บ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  โอเคจับมือมา
พี่โน่เขาพูดไว้เลยนะ
เดี๋ยวพี่โทษจะกินด้วยมันจะลงไปทำไมอยู่บนหัวคณานี่
แงน
โอ้ยตำรวจมากันเยอะเลย
แงนแงนหน่อยก็ได้
ป้าอยู่บนหัวคณา
แงน
กูเดินเนี่ยเดินธรรมดาไม่เห็นเลย
แงน แงนหน่อยนึงก็ได้มั้ง แงนหน่อยนึงก็ได้
โอ้ยจะล้มเลยเนี่ย
แป๊บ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 
แงนแงนข้างบนอ่ะ อ่า
ทำเงินอย่างนี้นะตำรวจก็มาถามที่บ้านเขาบอกจะแอบยิงคนนะ
ทำงานได้ไหม เป็นป้า
คนที่ร้ายกาจบอกจะแอบยิงกันเลย
ป้า ก็เลยให้หน้าแกมันหลังก็ได้ เร็วๆสิ
เดินโอ้ยเราสั่นเนี่ย
รันอะไรด่าปากยังดีอยู่เลยอะ
โอ้ยแล้วแทงใส่อย่างนี้ทำไมล่ะเนี่ย
เอาก็สองกบสองเขียดสองปลาไหลเอา
โอ้ยจะล้มแล้วเนี่ย
ปลอมฮะทุกคนปลอม
สั่นขาไม่มีแรงเลย
คุณปลอม นัดผมปล่อยทิ้งผีดุนะมึงเนี้ย
โอ้ยทำกับเราอย่างนี้นะเจ๊จุกเจ้าหนาดันในมโนด
เฮ้ยเจอเขียดแล้วเจอเขียดแล้วเจอปล่อยมือก่อน เฮ้ยหลุด ได้แล้วได้แล้วได้ลูกเหยื่อแล้ว
โอ้ย
เดินมาเดินมา
มานะจับ
เดินมาเดินมาเดินมา
โอ้ยไม่ไหวแล้วนี่
เดินมาเดินมา
ล้มแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เดินมาฟอร์ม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 โอ้ยฟอร์มฟอร์มฟอร์มไม่ปล่อยอีก
ย เดินไม่ไหวแล้ว
ป้าไปยืนตรงนี้ไปยืนตรงนี้ไปยืน
ไม่ยืนแล้วไม่ยืนแล้วไป
ไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ก่อน
ต้องเกาะอย่างนี้ไปออกนอกกันเถอะ
ปล่อยยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนปล่อยก่อน ปล่อยมือก่อน
เฮ้ย
โยงดึงขึ้นมาค่อยๆนะค่อยๆดึงขึ้นมา
น้องจ๋า
ป้า
เดี๋ยวอยู่ไหม
น้อง
ไปอ้าปากเดี๋ยวแมงเข้าปาก
ไป
ดูแลเจ๊ด้วย จะออกกันหรือยังเนี่ย
ยังใส่ไปใหม่ยุคนั้นแหละไม่ต้องอะไรเลย
พูดอย่างนี้นะเดี๋ยว
มึงไม่ต้องอะไรเลยมึงใส่ไปเหมือนเดิม
ชีวิตจริงต้องผ่านตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่โนดมากันเยอะโอ้
ตัวแรก ป้ารอนี่ก่อนรอนี่ก่อน
โอ้โอ้อีสั่นเลยเนี่ย
ป้ารอนี่ก่อน
จะล้มไม่รอแล้วพี่มืดแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมมาตรงนี้
ไม่ละ
มากลัวผีฮะรัตนากลัวผีครับป้ายืนตรงนี้แป๊บนึง
ไม่ดอรอแล้วนะ
เอาอีก
ชีวิตมาเช่นนี้ไม่ใช่ความจริงเลยนะ
มาเช่นนี้ไม่รอแล้ว ตัวแรกปรากฏว่าไม่แดกเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ทำท่าตึงเว้ย
ตำรวจ เยอะเลย
เฮ้ยไม่ตึงเว้ยหย่อนไว้อยู่เว้ย ลองดึงลองดึงดูลองดึงดู หย่อนหย่อนหย่อน
โอ้ย
แมลงเข้าปากแล้วปากดีนัก
ชีวิตจริงนะที่บ้านนะตำรวจมากันเยอะเลยนะจะบอกเขาหมดเลยนะถือปืนมาด้วย
ยังอยู่เหมือนเดิมเลย กูไปสองตัวแล้วไม่ได้ปลาเลยเนี่ย ปั๊บป้ารอตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวผมมา
ไม่รอไปเถอะไปเถอะ
บอกก่อน
ไม่ได้เลย
ป้าปล่อยป้ารอ
น้องมาจุงเจ๊
ปล่อยก่อน
ไป
ปล่อยได้เลย
ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ยืนแล้วนะ
ไม่ต้องมาหัวแล้ว
เจ๊จะยืนคนเดียวได้ไงล่ะ
มันเดินไวจัด
ต้องรอเจ๊นะ
ป้าเดินไวมากอะ
มันแรงเข้าปากรัตนา
เดี๋ยวพี่โนนนะมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ไม่กินเลยว่ะ
เขาถือปืนมาให้เราเห็นเลยนะ
ไม่ลอย
แต่กลับกันหรือยัง
ยัง ป้าเจ็บไหม
ไอแล้วเนี่ยแย่แล้วเนี่ยหายใจไม่พอ
ฮะเจ็บไหม ไม่ป้าเหยียบตีนหนูป้าเจ็บไหม
ไม่ได้เหยียบเลยโอ้ยไม่
มาทางนี้มางี้ มางี้มางี้
โอเค
มางี้มางี้
ไป มาเจ๊ด้วยนะ ชีวิตเจ๊ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยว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 
โอ้ยสั่นแล้วเนี่ย
เดี๋ยว มาเบียร์เอาเปล่า
ถือจุงน้องด้วย โอ้ย
เดี๋ยวสิเกาะผมทำไมอ่ะ
ก็ไปด้วยกันเนี่ย มาเดินอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยตำรวจเขาถามนะ
เจ๊พามาทำไมเนี่ย
โอ้โหจะพามาทำไม
เอาเดินไปเกาะแขนเขาไปป้าเกาะแขนไป
ไม่ เอาเกาะเธอด้วยเลยเนี่ย
เจ๊มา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 เร็ว
ออกเธอนะ
เดี๋ยวว่าพากันล้มทั้งสามคนนี่แหละ
จะออกกันได้ยังเนี่ย
จะไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวตรงนี้น้ำ
พี่โนดเป็นตำรวจเยอะเลยนะ เขาถือปืนมาให้เราเห็นบอกรัตนาเป็นยังไงบอกนะ
ถึงแล้ว
โอเค
ยืนนี่ก่อน
จอดก่อนจอดก่อน
ยืนรอยืนรอเฉยยืนเฉยยืน
ใส่ลุงจิต
ป้า ใส่ลุงกระจิตไปดักปลาไหลมาเหรอ
ไม่ใช่ละชีวิตในบ้านทำตัวกันเรียบร้อย
นี่ปลาไหลกำลังจะปีกันนะฮะ
ทุกคนฟังนะไอ้นี่พูดไม่ดีเลย
อ้าวแล้วป้าถืออะไรเนี่ย
แล้วมึงให้กูถือทำไมล่ะ
ก็ป้าไปดักมาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยนี่ทุกคนฟังนะเดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะเลย
นี่ครับฝีมือป้ารัตนาครับนี่คือ ป้าอยู่เฉยก่อนฝีมือป้ารัตนาไปดักปลาไหลมาเช้าเนี้ยได้2 ตัว
เฮ้ยแต่งเรื่องค่ะ
อยากรู้ว่า ป้ารัตนาเขาทำเมนูอะไรติดตาม EP ต่อไปป้าหรือป้าจะแดกเลย
เฮ้ย
กินเลยนะ
มาที่กูจะสะบัดแล้วเลยนะ
อ่ะกินเลยกินเลย
โอ้โหทำกับเราแบบนี้นะกูไม่กินหรอก
เอากินเลยกินได้เลย
มึงทำตัวแบบนี้นะกูจะบอกกับตำรวจหมดเลยนะ
ทำไมอ่ะ แล้วนี่ปลาอะไรเนี่ย
แล้วมึงถือมาทำไมล่ะ
ปลาอะไร
ไม่รู้จัก
เอ้ย
โอ้ย
อย่
อย่า
ากรู้เมนูอะไรตามคลิปต่อไป อ่ะ ไผ่เอาไปแช่เย็น